กาบสบายดีและสวัสดีเด้อทุกคนตอนนี้กำลังเดินทางไปเซีปบนจะไปเจกเครื่องเนะาะแต่ว่าตอนนี้ฮอตดตลาดดงเห็นแวะซื้อเครื่องเพิ่มก่อนทุกคนเลยไปไปเลาอเบิ่งน้ำกันจะได้ยังแน่เด็ดแจมมาเลยทุกคนเลย ตอนนี้กับประมาณ1ิปมุงเนาะสาจะห้องั้งแรกทีได้มาเดินตลาดลงเห็น,ค,ดดนค่ะแต่ก่อนเคยผ่านแต่ผมเคยได้แวะแบบเลาะเที่ยวนะค่ะซื้อร้านนี่แหละร้านใหญ่เนะ แบไหนฮีโดเอาขนมบ่เลยเอามามาเอาขนมบ่ะปะนี่เอาแบบนี้ก็ได้ปลาได้ลายเผื่อมีเด็กน้อยลายคนหนึ่งมาคนหนึ่งบ่ได้เสียใจมีหลายแม่นมีหลายรุ่นหลายแบบ เอาโนโซ่หนึ่นบ่ไม่ใช่เ oh, นี N ่ยข้อแะไรหรอคะเอาแบบขนมไขยนี่นี่แพ็นเอาเลยเอาอีกแพ็คนึง ขอมานี่กบชีมันมืดในจ็คน่อยเนาะทุกคนน้ำม,มันนี่บอคน,นบ่อเขา,าบอกตาปลาระบบคนเอานมค่ะทา,าแบบนั้นหรือว่าจะเอาเป็นน้ำตัวนี้แทนเอาเป็นดิโดไหมปา,า,าตามใจปลาหละ ขนมเหมือนกันอันนี้ก็เป็นชวนนึ่งนะเพราะว่าซื้อมาแล้วในรถยันบอกพ่อก็เลยซื้อเพอิ่มจะเอ๊ <c oughs> คิวนะปะกิน,น <c oughs> มันุนแเด๊ะนี่นี่นแบบนี้ปะเนาะน่ารักดีเอ,อ,อือ่นี่ปลานี่นี่น,นุมเป็นนุมเปรี้ยวนะนี่น่ะน โอเคถ่ายกันดิเอาออกมานอกพี่เดชาอยากช่างเครื่องกันย่ากๆหน่อยเฮ้ยจะมีเวลาทันไหมเหนื่อยปะฮะเหนื่อยกันแค่นิด ถ้าออกมาพี่เรเกรืองอยู่ในถ้าเผนออกมาขิดเงินเนะเาะได้กองแตกต่างยันโบได้ซ้ำกันไปได้เพราะว่าเอาไปลายย่างลลยน <c oughs> เนี้ยอนมฝึงกำลังไล่กันบอกีกข,ข้างในบอ้โหคือกันคือเงียบอยู่ มเมนัมนม้ายขายสง่งออกอะไรรวมกันยี่นอกพี่ก็ได้ไปช,ช้าเอานี่ใส่เนี่ย ตอนนี้พ่อจะเป็นชองทุงเอ,อ,อาเด้อตอนนี้แม่ค่ะกำลังคิดเงินให้อยู่เนาะนี่ตอนนี้พร้อมทุววกคนเลยแต่ว่าดิโดนบะไม่เอาเนาะเปลี่ยนเป็นมามา่าแทน่อ้หอนเอาพอสมควรอยู่นี่ก่ เมนแต่ว่าดีโดเปลียนเนาะญาแจกบเบิร์็กินไปน้ำทางนี่กลมคิดชวนตัวของฉันเนื้อบดละเบิดอบดต่อแล้วก่คือบดใบคือเปลืองเลยตั้งไหนี่บอ ไม่ขาดก็คืออะไรใครน้อยใครรอกหันคนเองอยู่พวกเชนตอนไรกกสาวดกเชนเจ็ดชิมหาพันให้นับเบิรนหาเชนหาเบาทำเจ้นะ น้ำว่าลืมมีข้าวห่อนกระดา6เนยมสรังหมด6เส้นยังมีชองเกอบนห้างละ2เ้นอะไรปะช้านี่เท่าไรจ้ะ เชนสีชิมหะลาเพิ่มอีกใบหาชิปสามใบแนาอันนี้เงินทอนเก็บไว้กอนมันไม่พอเบาททุกคนเพิ่มมาอีกหนึ่งตั้งมีปรนท่าแนวห่า้ผูนคำสาว ชาวเปียงเมื่อผัวมาหิวขนมไม่ได้ผ UH ัวไปอยู่แบกเข้ากระตุกน้ำแมนแมนเปล่นเป็นมีป่าทุกคนไปขึ้นรถกันมาหนิได้เครื่องกระายพอสมควรเนาะพูนช่องนมพันหิวไปก่อนเลย จะชื่อเอาน้ำเปล่าบ่มียอ,ยมอยู่บ่อน้ำอยู่รถปลาโอเคทุกคนหอนรถแล้วเนะาะปาดผู้คนขนมนะโอ้ยเต็มรถเลยให้คุณเพียเอาข้าวจีบบอ,อ,อจะกินเ่าเลยคีวเอาข้าวจีบข้าวจีวานน,ะน่ะเด้ สั่นกะขนมมีใส่ก็ได้นี่โดยใครภรรยาหน่อยกอสั่นก็ได้นะฮะมัไม่นั่งเกก็ได้โอเคทุกคนเลยตอนนี้ก็ซื้อเครื่องแล้วไปที่เยี่ยมห้อยเนาะเดินทางต่อไปจุดหมายปลายทางก็อยู่ที่เซโปนเนาะ ยางตากแดดเขาเดียวนั่เคืออะไรค่าย่อยทุกคนเลยแดดแห้งอะไรมนีจ็บบาหอดอันสี่สิบเลยไปจักตอนนีนกะสี่สิบองศาเลยไปจก้าเอมันเลยราอทางแบันนนนะทางแบงก์ังทางแบงานทายจังวะมูนาทายดูเชนนาทายหอดเชฟปนเขาบอกว่าเลยตรงเห็นเลยตรงเห็นแกมีแ่งกิโลโอเคน้องทุกคน แติไดยขอโต,ตจบ<อ>คลิปก่อนอเดี๋ยวสิเบิงเสินทางยันว่าลืมโมเพราะว่าหมกระถา่าขึ้นรถน้ำระวางทางเนาะแบนหอดเซโปนทอดจุดหมายสิถไทยให้เบิงอีกฝากติดตามในเด้อเนาะสบายดี